พี่น้องที่รัก เราจะรอดได้อย่างไร วิธีที่เราจะรอด ไปสวรรค์หรืออยู่ในโลก ให้ รอด พ้นจาก ปัญหา108ความทุกข์แล้ว มีชีวิต เหมือนกับ เราเนี่ย กำลังอยู่ในสวรรค์ สิ่งแรกที่เราจะต้อง ทำก็คือ ทั้งพ่อทั้งพี่น้องต้องมี ความภูมิใจในตนเอง ต้องรู้สึก ภูมิใจในตนเองให้ได้ พี่น้อง เราต้องอย่าให้คำพูด ดูถูกของใคร การกระทำดูถูกของใคร มาทำให้เราเนี่ย หมดกำลังใจในชีวิต หรือหมดความภาคภูมิใจในตนเองไปนะพี่น้อง หรือบางที ตัวเราก็ไปคิดดูถูกตัวเราเสียเอง ด้วยการคิดไปต่างๆนานาว่า เราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เราสู้คนอื่นเขาไม่ได้ เรามีไม่เท่าคนอื่นเขา ทั้งเรื่องความรู้ความสามารถฐานะทางครอบครัวหรือวาสนาไม่เท่าคนอื่นเขา อนาคตที่เราไปมีครอบครัวเราไม่มีปัญหา อนาคตในหน้าที่การงานที่มันสะดุดหยุดล้มมีปัญหา สุขภาพที่ ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมและอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะพี่น้อง หลายครั้ง เราปล่อยให้ความคิด คำพูดของคนอื่นหรือของตัวเรา มาทำร้ายความรู้สึกของเรา ทำให้เราหมดกำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ และไม่กล้าที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง เราต้องไม่ทำอย่างนั้นกับตัวเองเป็นอันขาดพี่น้อง เพื่อที่จะรอด เรา ต้อง รักษาความภูมิใจ ในตนเองของเราไว้ ข้อที่สองอย่าตกใจพี่น้องอย่าไปตกใจถึงแม้ความจริงมันจะเป็นอย่างนั้นก็ตาม เราอาจจะเป็นเด็กอายุน้อย ยังขาดประสบการณ์ เราไม่ได้มีครอบครัวครบครันเหมือนคนอื่นเขาก็จริง ฐานะบ้านเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรนัก เรามีบ้านหลังเล็กๆอยู่กันตามประสาเรา เราอาจจะเป็นแค่คนทำงานหาเช้ากินค่ำได้เงินเดือนน้อย จึงไม่มีอะไรเหมือนคนอื่นเขา และอื่นๆอีกมากมาย หรือแม้แต่เรื่องที่เรานึกไม่ถึงเราอาจจะเป็นแค่คริสตชนใหม่ ที่เพิ่งล้างบาปมาเมื่อไม่นานนี้เอง พี่น้องอาจจะเป็นแค่ฆราวาสธรรมดา ไม่ได้บวชเรียนเป็นพระสงฆ์นักบวชตำแหน่งสูงมีความศักดิ์สิทธิ์น่าเคารพอะไร เราก็แค่ คนไปวัด สวดเช้าค่ำ ต้องทำมาหากินหาเช้ากินค่ำเราอาจจะเป็นแค่เด็กนักเรียนคำสอนตัวเล็กๆชั้นอนุบาลประถมซื่อๆหัดทำเดชพนาม แค่เด็กช่วยมิสซา แค่คนอ่านบทอ่านในวัดแค่คนก่อสวดคนก่อเพลง แค่ครูคำสอน คนจัดวัดคนทำงานวัดอะไรทำนองนี้เป็นต้นแหละ เราไม่ได้มีความสำคัญอะไรนักหรอกพี่น้อง เราไม่ได้มีความใกล้ชิดกับพระอะไรมากมาย พอที่จะไปเป็นแบบอย่างให้กับใครเขาได้ เราอายเวลาที่เขาบอกให้เราไปช่วยไปดู งานวัดนู่นนี่นั่นบางทีเรามีความรู้สึกว่าอุ้ยเราศรัทธาไม่พอ ไม่จริงเลยพี่น้อง อย่าไปคิดอย่างนั้น เราต้องไม่ไปคิด ดูถูกตัวเองว่าด้อยกว่าคนอื่นโดยดูจากของภายนอกที่เรามีหรือเป็น อย่างนั้น เราต้องดูเข้าไปให้ถึงภายใน จิตใจของตัวเราพี่น้อง ซึ่งเป็นคนมีค่ามีศักดิ์ศรีเหมือนคนอื่นนั้น คนเรานะพี่น้องไม่ใช่ใครจะสูงกว่าใคร โดยดูที่ของภายนอก ฐานะภายนอกอะไรอะไรภายนอกเท่านั้นหรอกพี่น้อง เขาดูกันที่ภายใน คือการรู้จักมีความภาคภูมิใจในตนเองต่างหาก เพราะคนที่เขาร่ำรวยจริงๆแล้วก็เป็นคนดีด้วยนะพี่น้อง เขาไม่ดูถูกคนที่มีน้อยกว่าเขาหรอก มีแต่คนที่รวยไม่จริงเท่านั้นแหละ ที่มีนิสัยชอบดูถูกคนอื่น หรือคนที่อยู่ในตำแหน่งทางศาสนาสูงๆแล้วก็เป็นคนศรัทธาจริง จะเป็นพ่อเจ้าวัด ที่ดีๆ นักบวชที่มีใจเมตตาจริงๆหรือดูพระสันตะปาปาเป็นตัวอย่างก็ได้พี่น้อง คนดีๆแบบนี้นะ เขาไม่ไปดูถูกใครทั้งนั้นละ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนคำสอนตัวเล็กๆหรือยายแก่ๆที่มานั่งหลังวัด หรือคนพิการคนจรจัดเนื้อตัวสกปรกส่งกลิ่นเหม็นกัน มีตัวอย่างพระสงฆ์นักบวชหลายคนนะพี่น้อง หรือพ่อแม่พี่น้องของพระสงฆ์นักบวชหลายคน หรือฆราวาสบางคนด้วย ที่ชอบไปดูถูกคนที่เคยเข้าบรรเนนอาราม แล้วบวชไม่ได้ หรือต้องสึกออกมา หาว่าเขาเป็นคนทำผิดเป็นคนบาปเป็นคนไม่ดีพอพระไม่เลือก แล้วก็คอยเพ่งมองจับผิด พูดถึงเขาอย่างเสียหายหาย ตลอดทั้งชีวิตเขาเลยอ่ะพี่น้อง ไม่ชีวิตเขาก็ชีวิตเราอ่ะ บางทีพูดไม่รู้จักคิด พ่อได้เห็นได้ยินได้ฟังมาเยอะ พูดถึง คนโน้นคนนี้ ทำให้เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ อย่างอับอายไม่กล้าสู้หน้าคน เหมือนผีเจาะปากมาพูดไม่ผิดเลยพี่น้องคนพวกนี้ นับเป็นคนที่มีความคิดคำพูดและการกระทำที่แย่มากๆเป็นวัฒนธรรมทางความคิด ในสังคมที่ไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง หลายคนก็มักจะแอบทำกันอยู่เนืองๆต่อหน้าพระนะพี่น้อง ถือว่าเป็นคนใช้ไม่ได้อย่างยิ่ง ทำตัวเป็นชาวยิวตั้งหน้าแต่จะเอาก้อนหินทุ่ม หญิงคนบาปไปได้ เพราะถึงใครจะเป็นคนอย่างไรก็จริง แต่พระ สั่งให้เราต้องรักกันและกันให้ได้ ต้องให้โอกาสกันและกันเสมอ ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินว่าใครเป็นคนเลวสมบูรณ์แล้วทั้งนั้น ทุกคนมีโอกาสกลับใจได้เสมอ เราต้องมองเห็นว่าคนทุกคนเป็นคนที่ดีน่ารักสำหรับเราให้ได้ ไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องมาคุยกับพระ เข้าใจไหม อยากจะไปอยู่ที่ไหนก็ไป แต่ต้องไม่มาอยู่กับพระในสวรรค์ ในโลกนี้อยากจะทำอะไรก็ช่าง ยังพอมีเวลาอยู่กันได้ พระยังให้โอกาสเรามองคนอื่นให้ดีให้ได้อยู่เสมอ แต่เมื่อไรหมดโอกาสแล้วก็อย่ามาว่าอะไรพระก็แล้วกัน หรือจะเป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิต คนดีจริงเขาก็จะไม่ไปดูถูกดูแคลน หรือพูดไม่ดีถึงคนพวกนี้ และทำไม่ดีกับเขาทั้งต่อหน้าและลับหลังกันหรอก แต่คนที่ไม่ดีจริง เขาจะทำเป็นดีต่อหน้า แต่กลับคิดดูถูกคนเหล่านี้ในใจและพูดถึงเขาลับหลังอย่างเสียหายหาย และยังทำไม่ดีกับเขาอีกด้วย คนที่ดีจริงนะพี่น้อง เขาไม่ไปดูถูกดูแคลนใครทั้งนั้น ถึงจะต่ำต้อยกว่าเขาแค่ไหนก็ตาม เขาก็ไม่ไปคิดว่าตัวเองสูงกว่าใครทั้งนั้น คนไม่ดีจริงนั่นแหละ เขาถึงจะพูดจาดูถูกผู้คน ภายนอกอาจจะทำท่าว่าดี แต่ภายในใจกลับเป็นอีกอย่าง ไม่ได้มีความซื่อตรงจริงใจที่จะรักคนอื่นอย่างที่พระรักเลยสักนิด จะทำดีก็ต่อเมื่อจะสร้างภาพ แสดงออกให้คนอื่นเห็น และชื่นชมตนเท่านั้น ครั้นพอไม่มีใครเห็น ก็จะแสดงธาตุแท้ของตนออกมาทันที เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง ถึงใครจะมีอะไรมากมาย แต่ถ้าไม่รู้จักที่จะภูมิใจในตนเองที่เกิดมา หรือ ตำแหน่งฐานะที่ตัวเองเป็น จะใช้และใช้ของเท่าที่ตัวเองมีไปรักษาความภาคภูมิใจของตนเองเอาไว้ให้ได้ กลับไปดูถูกดูแคลนคนอื่น เพราะตัวไม่รู้จักภูมิใจในตัว ต้องเหยียบย่ำคนอื่นแล้วถึงจะพอใจ ของภายนอกที่มีอยู่มากมาย ก็ไม่อาจช่วยให้คนคนนั้นมีความภาคภูมิใจในชีวิตตนได้ และไม่ช้า เขาก็จะไม่สามารถรักษาของเหล่านั้นเอาไว้ได้ตลอดไปอีกด้วย การที่เราจะเอาตัวรอดได้ เราต้องเป็นแบบอย่าง ที่ดี ที่ภาคภูมิใจในตัวเองแก่คนอื่นพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะ ถึงเราจะมีอะไรในชีวิตน้อยกว่าคนอื่นเขาก็จริง แต่ขอให้เรารักษาความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนของเราเอาไว้ และพยายามใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจในตนเองเอาไว้ให้ดี มีปัญหาอะไร ท้อแท้หมดกำลังใจให้ลุกขึ้นมา และรักษาความภาคภูมิใจเนี้ยให้คนอื่นเขาเห็นให้ได้ อย่าได้หวั่นไหวคลอนแคลนไปกับการเปรียบเทียบของคนอื่นเขาเป็นอันขาด ไม่ว่าค่านิยมในสังคมมันจะรุนแรงสักเพียงใดก็ตาม สิ่งที่เราจะต้องทำในชีวิตของเราที่มีความภาคภูมิใจในชีวิตตนก็คือ จงพยายามดำเนินชีวิตทั้งในความนึกคิด คำพูดและการกระทำของเราให้มันสะท้อนออกมาให้ใครต่อใครเขาเห็นถึงความเป็นคนมีศักดิ์ศรีของเราไว้ คนมีศักดิ์ศรี เขาย่อมไม่รู้สึกอายใคร ที่เป็นตัวของตัวเองพี่น้อง เขามีอะไรเขาก็ภูมิใจในสิ่งที่เขามี และกล้าที่จะแบ่งปันคนอื่นด้วยใจรัก ที่มีต่อทุกคนแบ่งปันตัวเองแบ่งปันข้าวของแบ่งปันของที่เขามีน้อยตัวเองที่เขาดูต่ำต้อยในสายตาคนอื่นเขาเนี่ย ให้ อย่างเบิกบาน เขาไม่รู้สึกว่าของที่เขามี เป็นของด้อยค่า ไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรก็ตาม เขากล้า ที่จะให้ของที่เขามี แม้มันจะดูน้อยในสายตาคนอื่นก็ตาม แต่เขาไม่รู้สึกอายในของที่เขาให้คนอื่นเลย แม้คนอื่นจะมองอย่างดูถูกก็ตาม เขามีความเชื่อ คนที่กล้าให้สิ่งที่ตัวเองมีแก่คนอื่นด้วยความภาคภูมิใจอย่างนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีความเชื่อในพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงนะพี่น้อง ไม่ใช่แค่คนไปวัดสวดนาน แล้วจะแปลว่ามีความเชื่อ คนมีความเชื่อเป็นแบบนี้ กล้าให้สิ่งที่ตัวเองมีแก่คนอื่นด้วยความภาคภูมิใจ เพราะเขาภูมิใจในชีวิตของเขาที่พระให้มา เขาไม่อายใครที่พระให้ชีวิตของเขามาแบบนี้ แม้คนอื่นจะคิดดูถูกเขาอย่างไรก็ตาม แต่เขาไม่สนใจ เพราะเขาเชื่อในพระที่รักเขามาแบบนี้ และเชื่อว่าพระ จะดูแลเขาอย่างดีตลอดไป แม้เขาจะดูภายนอกว่ามีไม่เท่าคนอื่นก็ตาม นี่ต้องเป็นคนที่มีความเชื่อในพระสูงมากๆเลยถึงจะคิดอย่างนี้ได้พี่น้อง และความคิดของเขาเนี่ยเป็นความคิดที่บริสุทธิ์ นอกจากมีความเชื่อสูงแล้ว เขาจะต้องเป็นคนที่มีใจบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างมาก ไม่มีหวั่นไหวคิดเล็กคิดน้อย ไม่พออกพอใจ มัวแต่ไปฟังคำคนอื่นเขาพูด มัวคิดไปเอง แล้วไปทำตัวเหมือนอายในสิ่งที่ตัวเองเป็นเลย บริสุทธิ์มาก และเขาจะต้องสามารถรัก คนที่มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่มีและเป็นเช่นนี้ เขาจึงจะมีใจกล้าที่จะไปรักคนอื่นเขาได้ และเขาสามารถจะรักได้อย่างมีพลัง เพราะเขาให้ด้วยตัวเขาเองทั้งตัวทั้งหัวใจพี่น้อง เขาไม่รู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยด้อย และเขาก็ไม่ไปรู้สึกว่าคนอื่นด้อยกว่าเขาด้วย เขาไม่ดูถูกตัวเอง ไม่ดูถูกคนอื่น ไม่คิดว่าตัวเองด้อย แล้วก็ไม่คิดว่าคนอื่นด้อย เขารู้สึกว่าตัวเขาและคนอื่นต่างเท่าเสมอกัน เป็นพี่น้องกัน และทำอะไรให้กันและกัน เพราะว่าเขาทั้งสองรักกัน พี่น้องที่รัก มันเป็นอะไรที่วิเศษมากเลยนะ และเขาก็ใช้ชีวิตของเขาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระลำบากยากเย็นอะไรเลย เขาทำของเขาไปเรื่อยๆ ไม่ไปคิดไปหวังอะไร เกินเลย เหมือนอย่างที่คนอื่นเขาเป็นกันพี่น้อง เขามองเห็นว่าชีวิตของเขา มีพระพรของพระ พี่น้องที่รัก ขอให้พี่น้องรู้เอาไว้นะว่าการที่เรามีความคิดกับตัวเองอย่างนี้ได้ เป็นพระพรของพระ ภูมิใจในตัวเอง ไม่ไปหลงกับความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมของคนในโลก ไม่ไปปล่อยให้เขาดูถูกดูแคลนไม่ไปดูถูกดูแคลนใคร ถือว่าเป็นพระพรของพระที่คิดได้อย่างนี้ เพราะไม่ใช่ใครจะคิดอย่างนี้ได้ทุกคนพี่น้อง ถ้าหากเขาไม่อยากจะรับพระพรความคิดจากพระเก็บเอาไว้ในตัวเขา คนส่วนใหญ่ ละทิ้งพระพรความคิดของพระนี้ไปเสียหมดแล้วพี่น้อง เขาไปเลือกเอาความคิดแบบผีปีศาจเอามาใส่ในสมองของเขาใส่ในใจของเขาจนเต็มล้น แล้วเขาก็ไปคิดน้อยอกน้อยใจตัวเองและเที่ยวได้ไปเหยียบย่ำ เบียดเบียนคนอื่น หรือไม่ก็ไปน้อยอกน้อยใจเวลาที่คนอื่นเขามาเหยียบย่ำเบียดเบียนตัวเขา แต่เราไม่ใช่คนที่ทิ้งขว้างพระพรของพระแบบนั้น พระอวยพรประทานความคิดดีๆให้กับเรา เราก็เก็บรักษาเอาไว้ แล้วนำเอามาทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีค่าน่าภาคภูมิใจพี่น้อง สามารถจะไปมีชีวิตอยู่อย่างคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรี โดยที่ไม่ต้องเอาไปเปรียบใครเขา หรือไม่ต้องไปนั่งรอให้ใครเขามาปลอบโยน เวลาที่เราถูกคนอื่นเขาเอามาเปรียบตัว การเป็นคนแบบนี้ ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาบวชเราเลยพี่น้อง หรือต้องไปถวายตัวเป็นนักบวชอะไรที่ไหน หรือต้องไปอบรม แล้วรับไม้กางเขนเป็นธรรมทูตอะไรด้วย แต่เราเป็นด้วยตัวเราเองที่คุยกับพระเป็นเจ้าเป็นการส่วนตัวภายในวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้นนะ ใครจะเป็นอะไรตามการบวชการถวายตัวหรือได้รับการแต่งตั้งภายนอก จำต้องรู้สึกถึงการที่พระประทานพระพรเนี่ยภายในจิตใจของเขาเองให้ได้อย่างแท้จริงซะก่อน เขาจึงจะทำหน้าที่ของเขาในชีวิตพระสงฆ์นักบวช ได้อย่างเกิดผล คนจะพบความรอดได้ต้องใช้ชีวิตตามที่เขาเชื่ออย่างนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะ ขอให้ความนึกคิดที่เราสามารถจะภาคภูมิใจในตนเองของเราเช่นนี้ จงเป็นงานในชีวิตของเรา อย่าให้เราทำงานแค่อาชีพ ทำงานแค่ตาม ศีลบวชตามการถวายตน แค่อย่างนั้นไม่เอา ต้องทำให้มันลึกเข้าไปถึงว่าเรามีความเชื่อในความภาคภูมิใจ ที่พระ ให้กับเรา อย่าไปเอาที่เขาอุปโลกภายนอกพี่น้อง อย่า แล้วทำด้วยความเอาใจใส่ที่เราจะกระทำตลอดทั้งชีวิต ทำด้วยความเชื่อที่มีความภาคภูมิใจทำด้วยความเอาใจใส่ตลอดชีวิตถือเป็นงานในชีวิตของเรา เราไม่ใช้คำว่าอาชีพแล้วเพราะว่ามันเป็นภารกิจเป็นงานเป็นชีวิต แล้วทำด้วยความเอาใจใส่พี่น้อง ให้ไปกระทำอย่างนี้ จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนทั้งหลายเขาจะได้เห็นด้วยตาของเขาเอง เขาเห็นเราเป็น เนี่ยเราเห็นคนเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน มันไม่สำคัญเท่ากับคนคนนั้นเจริญก้าวหน้าในความเชื่อของตัวเองจนเป็นที่ คนเห็นแล้ว คนนี้หนักแน่นนะคนนี้เอาจริงคนนี้ไม่กลัวคนนี้สู้ชีวิตคนนี้ไม่รู้จักอายคนนี้มีน้ำอดน้ำทนเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นคนที่ก้าวหน้าจริงๆไม่ใช่ก้าวหน้าในหน้าที่การงานพี่น้องอย่าไปเอาตำแหน่งว่าอยู่นี่5 ปี 10 ปีไม่เอา อยู่ในชีวิตนี้อย่างมีความสุข และรู้สึกได้ถึงการเป็นเรา โดยไม่ต้องให้มีใครเข้ามาแต่งตั้งเรา ให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เลย เห็นไหมพี่น้อง เป็นด้วยตัวเอง กับพระเป็นเจ้าพูดคุยกันแล้วเป็นให้คนอื่นเขาเห็นเป็นเพื่อคนอื่นไม่ใช่ต้องรอให้คนอื่นมาบอกเรามาโอโลมปฏิโลม มายกย่องเราเราเป็นตัวเราเพื่อคนอื่นเขา เราทำจนเขาเห็นสิ่งที่เราเป็นด้วยตัวของเขาเอง ได้ว่าเราเป็นคนอย่างนั้น นั่นแหละพี่น้อง ความรอดพ้น มันเกิดขึ้นแล้ว เรากับพระ ตบมือด้วยกันเราออกแรงพระขอเราทำ มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะฉะนั้นขอให้สำนึกตนรับรู้ในสิ่งที่จะทำอย่างนี้อยู่เสมอพี่น้อง เตือนตัวเองอยู่เสมอ และยืนหยัดทำชีวิตของเราอย่างที่ว่ามาเนี่ยให้มันมั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย อย่าหวั่นไหวท้อแท้เป็นอันขาดยืนหยัดไว้ นั่นแหละ แล้วสุดท้ายเราก็จะนำความรอดพ้นมาสู่ตัวเรา และคนที่เราไปทำอะไรอะไรดีๆเหล่านั้นให้กับเขาด้วยเพราะมันเป็น ความดี ที่จริงใจมันจะทำให้เขา สัมผัสได้แล้วเขาก็จะ เกิด ปิติในชีวิตแล้วอยากทำอย่างนั้นบ้าง ถ้าเราเฟกเป็นคนปลอมเขาก็จะรับรู้การเป็นคนเฟกของเราแล้วมันก็จะปลอมๆมันไม่เกิดผลอะไร เราต้องมีความสุขในงานของเราพี่น้องในชีวิตของเรา อย่าไปหวังว่าให้คนอื่นเข้ามาชื่นชมได้เงินเดือนเยอะได้โอทีได้ตำแหน่ง มันเฟก คนเราทำเราก็มีความสุขประเดี๋ยวประดาว คนรับเขาก็มีได้รับผลประโยชน์แต่มันไม่อิ่มใจ อย่าเป็นคนอย่างนั้นพี่น้อง ความรอดพ้นมันถึงจะมาถึงตัวเราและคนที่เราไปทำดีด้วยได้ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยวิธีที่เรามีความภาคภูมิใจในตนเองอย่างนี้ สมกับคำของพระเยซูเจ้าใช่ไหมที่สอนเราเรื่องข้าวที่หว่าน ผู้หว่านหว่านแล้ว ข้าวไปตกลงในพื้นที่ที่แตกต่างกันนั่นแหละ เราต้องเป็นพื้นที่เป็นที่นาเป็นเนื้อดิน ที่ดี พร้อมที่จะน้อมรับ พระพรของพระเป็นเจ้า ที่พาเราให้ภาคภูมิใจในตนเอง แล้วมีความสุขในการใช้ชีวิต นั่นแหละพี่น้อง ความรอดพ้นมันถึงจะเกิดขึ้นความสุขแท้ ความสุขแห่งสวรรค์มันถึงจะเกิดขึ้น ในที่ที่พี่น้องอยู่ตรงนั้น แล้วมันจะแผ่ขยายออกไป พี่น้องได้ช่วยงานพระทำให้สวรรค์เนี่ยเกิดขึ้นในที่ที่พี่น้องอยู่ และสักวันหนึ่ง ที่ที่เราอยู่เนี่ย ที่มันกลายเป็นสวรรค์น้อยๆเนี่ย จะกลับกลายเป็นสวรรค์นิรันดร สำหรับพวกเราทุกคนแล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่ตื่นเต้นไปกับปัญหา108จะมีความสุขตลอดนิรันดรร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในบ้านแท้ของเรา พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ